ทุกอย่างบนโลกนี้ถูกเปลี่ยนแปลงได้คุณป่วยได้คุณก็หายได้ คุณรู้ไหมว่าครูได้ไปฟังไลฟ์พี่หญิงที่เป็นมะเร็งระยะที่3พี่หญิงบอกว่าพี่หญิงไปหมอบอกว่าทำไมเธอแข็งแรงมาก แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะที่ครูไปจับคีย์ได้นิดนึงหมอบอกพี่หญิงว่าถ้าทำคีโมไปแล้วหรือฉีดยาอะไรพวกนี้ค่ะไปแล้วให้กินน้ำเยอะๆอัดน้ำเข้าไปเยอะๆเลยนะกลับไปให้กินน้ำเยอะเท่าที่จะกินได้เพราะน้ำจะขับของเสีย คุณฟังดูนะ ทุกคนพึ่งน้ำนักวิทยาศาสตร์พึ่งน้ำมนุษย์พึ่งน้ำ เราพึ่งน้ำแต่คนที่ทำร้ายน้ำหรือคนที่จะต้องรู้จักน้ำให้ดีที่สุดคือเรานะคะ คุณก็ไม่ต้องแปลกใจเลยทีนี้ว่าทำไมชาของเราอะค่ะ ไอ้โรคนี้กินก็หายโรคนี้กินก็ดีโรคนี้ทำไมยิ่งกินยิ่งสวยทำไมถึงยิ่งกินยิ่งสุขภาพดีครู7ปีไม่หาหมอเลยไม่กินยาเคมีเลยเพราะอะไร ครูอะอยากพูดมากเลยว่ามันเพราะอะไรแต่ในเมื่อทางวิทยาศาสตร์อะค่ะมันมาตอบเราไม่ได้เราพูดก็เหมือนเราพูดคนเดียว คุณรู้ไหมว่าครูอะค่ะ มาได้คำตอบจากวิทยาศาสตร์เลยอะค่ะว่า เพราะว่าลูกสาวครูอะค่ะทุกคืนค่ะเขาจะต้องชงชาไปให้ครูที่หัวนอน ทุกวันนะคะ เขาจะต้องถามครูก่อนว่าแม่วันนี้กินไหมคือถ้าครูกินตอนเย็นแล้วอะค่ะครูจะไม่กินตอนนอน แต่คุณอยากรู้ไหมล่ะว่ามันเป็นเพราะอะไรครูถึงแข็งแรงมันเป็นเพราะอะไรที่ร่างกายครูมัน firm มันเป็นเพราะอะไรที่น้ำหนักครูเท่าเดิมมาหลายปีแล้ว 7-8 ปีครูน้ำหนักไม่เคยขึ้นลงเพราะอะไรทั้งที่หมูกระทะก็กินอะไรก็กินกาแฟก็กินกินทุกสิ่งอย่าง เพราะอะไรคะ เพราะเวลาครูอะค่ะไหว้พระสวดมนต์ หรือเวลาครูจะกินชาของครูอะค่ะ ครูจะพูดกับเขาเสมอเลยว่าฉันแข็งแรงขอบคุณนะที่มาทำให้ร่างกายฉันแข็งแรงขอบคุณนะที่มาอยู่กับฉันขอบคุณทุกวันค่ะครูขอบคุณทุกวัน แล้วครูสวดมนต์ให้เขาฟังทุกวัน คุณคะคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วใช่ไหมคะที่ครูเหมือนได้กินน้ำมนต์จากปากตัวเอง เหมือนกินน้ำมนต์จากการที่เราทำน้ำมนต์เอง ลูกสาวครูจะรู้ค่ะตกกลางคืนปุ๊บเขาจะชงให้พ่อกับ พ่อเขากับครูคนละแก้ว แล้วเขาก็จะรู้ที่ด้วยว่าเขาจะต้องไปวางได้แค่2ที่คือ1ตรงโต๊ะสีขาวกับ2คือตรงบนหัวนอนเขาจะวางแค่2ที่ ถ้าเกิดว่าครูเผลอหลับไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปวางตรงสีขาวถ้าครูยังไม่หลับเขาก็จะรู้เลยว่าครูจะให้เขาวางตรงหัวนอนซึ่งตรงหัวนอนครูจะมีพระนะคะจะมีหนังสือพระมีทุกอย่างค่ะที่ครูไหว้นะคะ คุณดูนะกี่ปีมาละ3 ปีกว่า4 ปีนะคะที่ครูอะค่ะทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอนั่นหมายความว่าน้ำธรรมดาก็เป็นน้ำทิพย์ น้ำชาก็เป็นน้ำที่ดูแลร่างกายเราทำไมคนที่กินชาแล้วถึงแข็งแรงแล้วดีขึ้นแล้วแบบ เพราะความเชื่อมันส่งไปยังน้ำน้ำก็เกิดมวลพลังงานความเชื่อ ถ้าวันนี้คุณฟังครูคุณอาจจะไม่เชื่อครูถึงบอกไงคะว่าเดี๋ยวครูจะส่งให้มันเป็นเรื่องของวิทยา